สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ เป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ ได้มาเรียนออนไลน์ที่นี่ รู้สึกว่าดีมากเลยจ้า อยากให้ทุกคนมาเรียนคือข่อยนี่เด้อ แบบเรียนสนุกแล้วก็ จากคนที่บ่เคยจับคอมเลยก็เรียนได้ค่ะ เพิ่นก็สอนให้ โตต่อโตได้ค่ะ แล้วก็สามารถเฮ็ดโปรแกรมทุกอย่างอ่าได้เบิดเลยค่ะ เพราะตอนนี้แค่เรียนแค่สามมือเองก็สามารถอ่ายิง ad ตอบลูกค้าได้ แล้วก็เรียกว่า ออนไลน์ครบวงจรได้เบิดทุกอย่างตัดต่อก็ได้ค่ะ มาเรียนที่นี่ให้ความรู้ดี แล้วก็เป็นกันเอง โค้ชนี่มีแต่คนน่าฮักน่าฮักเด้อมาเรียนที่นี่แล้วก็สิแบบมีความสุขแล้วก็ อ่ามีหมู่แล้วก็ เขาเรียกว่า มนุษยสัมพันธ์ที่ดี โค้ชสอนดีค่ะ แล้วก็เรียนโตโตโตเนาะอยากจะให้มาสัมผัสเบิงคือข่อยนี่แล้วเจ้าสิอ่ารักการเรียนออนไลน์แล้วก็ บ่ต้องไปนั่งตากแดด แล้วก็อยู่บ้านก็สามารถค้าขายได้ อยากให้มา เรียนนำกันหลายๆเด้อค่ะ